Well, good morning and welcome to a Daily Gospel Truth Bible Study.
สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่การศึกษาพระคัมภีร์ด้วยความจริงของข่าวประเสริฐนะครับ
Another wonderful day to begin with the Word of God.
ก็ถือว่าเป็นวันที่ดีอีกวันหนึ่งนะครับที่เราจะเริ่มต้นวันใหม่ด้วยถ้อยคำของพระเจ้า
As you know, this week we are talking about five things we must protect in our lives.
อย่างที่คุณก็รู้นะครับว่าในสัปดาห์นี้เรากำลังแบ่งปันเกี่ยวกับเรื่องของห้าอย่างด้วยกันที่เราจะต้องปกป้องเอาไว้ในชีวิตของเรา
You know, in experiencing the plan of God,
ในการที่เราจะได้รับประสบการณ์กับแผนการหรือว่าสิ่งต่างๆของพระเจ้านะครับ
we know that there is God's part and there's man's part.
เราก็รู้ใช่ไหมคะว่ามันมีส่วนที่พระเจ้าต้องทำแล้วก็มีส่วนที่มนุษย์เองต้องทำ ด้วย
And of course, we're not talking about man paying the price,
แต่เราไม่ได้พูดถึงการที่มนุษย์จะต้องเป็นคนจ่ายราคานะครับ
because we believe Jesus has finished the work, paid the perfect price for us.
เพราะ เราเชื่อพระเยซูคริสต์ได้ทรงทำการงานทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วพระองค์จ่ายราคาทั้งหมดให้กับเราแล้ว
But men have a responsibility in the plan of God.
แต่ว่ามนุษย์เองนะครับก็มีความรับผิดชอบในแผนการของพระเจ้าด้วยเช่นกัน
And, uh, one of the responsibilities given to us
และความรับผิดชอบอย่างหนึ่งนะครับที่พระเจ้าเองได้มอบให้กับเรา
is to guard the blessings, the privileges, the rights that God has given to us.
ก็คือการที่เราจะต้องคอยปกป้องพระพรหรือว่าสิทธิอำนาจสิทธิพิเศษต่างๆที่พระเจ้าได้มอบให้กับเรา
You know, there is an enemy actively working to hinder us from walking in the plan of God.
เพราะว่าอย่าลืมนะคะว่ามันมีศัตรูอยู่ที่คอยทำงานอย่างมุ่งมั่นขยันขันแข็งในการที่จะขัดขวางเราจากการดำเนินชีวิตในแผนการของ พระเจ้า
And so for us as Christians to understand the importance of protecting every blessing,
ดังนั้นจึงเป็นเรื่องที่สำคัญสำหรับเราที่เป็นคริสเตียนนะครับที่เราจะต้องเรียนรู้ในการปกป้องพระพรเอาไว้ในชีวิตของเราด้วย
is so, so important to talk about.
เป็นเรื่องที่มีความสำคัญมากๆเลยนะครับที่เราจะต้องพูดถึงในเรื่อง นี้
And so the key text is Genesis two fifteen.
ข้อพระคัมภีร์หลักประจำสัปดาห์นี้นะครับในปฐมกาลบทที่สองข้อที่สิบห้า
Then the Lord God took the man and put him in the Garden of Eden to tend and to keep it.
พระเจ้าจึงให้มนุษย์นั้นอยู่ในสวนเอเดนและให้ทำและรักษาสวน
You know, Adam did not have to create the garden.
อาดัมไม่จำเป็นต้องไปลงทุนสร้างสวนนะ ครับ
You know, God did it all for him.
เพราะพระเจ้าเองเป็นผู้ทำทุกสิ่งทุกอย่างไว้ให้กับเขา
Uh, God did what Adam can never do in his own strength.
เพราะว่าพระเจ้าทำในสิ่งที่อาดัมไม่สามารถจะทำได้ด้วยกำลังของเขาเอง
God created the heavens and the earth,
พระเจ้าเองได้สร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก
filled the earth with abundance,
และพระองค์ก็ทำให้โลกนี้เต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์
you know, so that Adam can have everything he needs to live this life successfully.
เพื่อที่อาดัมจะได้มีทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาจำเป็นจะใช้ในการดำรงชีวิตอย่างประสบความสำเร็จ
You know, but God wanted Adam to be a partner, a good steward.
แต่พระเจ้าต้องการให้อาดัมมาเป็นหุ้นส่วนกับพระองค์นะคะเป็นผู้ที่ อารักขาที่ดีด้วย
You know, God gave Adam authority in the earth.
พระเจ้าจึงให้อาดัมมีสิทธิอำนาจบนแผ่นดินโลกนี้
And, and, and then God gave him responsibility to take care of the garden and to guard the garden.
และ และพระเจ้าก็ยังให้ความรับผิดชอบกับเขานะครับ ในการที่จะทำสวนรักษาสวนคอยปกป้องสวนเอาไว้
Now, this is a very important spiritual truth we have to understand.
เพราะตรงนี้ถือว่าเป็นความจริงที่มีความสำคัญมากๆที่เราจะต้องเข้าใจด้วยนะ ครับ
You know, we have so many blessings in Christ.
เพราะว่าเราจริงๆมีพระพรเยอะแยะมากมายในพระคริสต์
We've learned so many truths from the Word of God.
เราได้เรียนรู้ความจริงเยอะแยะมากมายจากถ้อยคำของ พระเจ้า
But you know, if we don't protect these things in our lives,
แต่ถ้าเราเองไม่คอยปกป้องสิ่งเหล่านี้ไว้ในชีวิตของเรา
the devil can hinder us from going deeper in the experience of these things.
มารเองมันก็สามารถที่จะขัดขวางเราและทำให้เราไม่สามารถดำเนินชีวิตในสิ่งต่างๆที่เป็นของพระเจ้า ได้
You know, for example, I know so many people who know they're called by God,
ตัวอย่างนะครับ ผมเองก็รู้จักหลายๆคนที่เขามีการทรงเรียกของพระเจ้า
but they're not walking in their calling today
แต่วันนี้เนี่ยเขาไม่ได้ดำเนินชีวิตอยู่ในการทรงเรียกของเขาเลย
because they have not learned to protect their calling.
เพราะเขาไม่ได้เรียนรู้ที่จะปกป้องการทรงเรียกของเขาเอาไว้
You know, it's not gonna happen automatically.
คุณรู้ไหมคะว่าทุกอย่างเนี่ยมันไม่สามารถจะเกิดขึ้นได้เองโดยอัตโนมัตินะครับ
Every plan of God
ทุกแผนการของพระเจ้า
requires our, our active response.
ก็เรียกร้องว่าเราจำเป็นจะต้องมีการตอบสนองกับพระเจ้าด้วย
We have a part to play.
เราเองก็มีส่วนมีบทบาทที่เราจะต้องรับผิดชอบด้วยนะ ครับ
And, and, but even then, you know, God helps us.
ถึงแม้ว่าตรงนี้จะเป็นส่วนที่เราจะต้องทำด้วยก็ตามพระเจ้าเองก็ยังคอยช่วยเหลือเรา
God empowers us
พระเจ้าเองคอยเสริมกำลัง เรา
to guard what He has given us.
ที่เราจะสามารถปกป้องในสิ่งที่พระองค์ได้ทรงมอบให้ให้กับเราได้
You know, even uh, Paul wrote to Timothy,
แม้แต่เปาโลเองก็นะครับ เขียนจดหมายไปถึงทิโม ธี
you know, guard what you have received.
ว่าจงปกป้องในสิ่งที่ท่านได้รับมา
You know, and I, I'm here to tell you that many Christians don't give importance to this.
แล้ววันนี้ผมเองก็อยากจะบอกกับคุณว่ามีคริสเตียนหลายๆคนนะครับ ที่เขาไม่ได้ให้ความสำคัญในเรื่องนี้ เลย
You know, for example, I, I know so many believers who have gone to some kind of Bible school.
ผมก็รู้จักผู้เชื่อหลายคนนะครับ ที่อาจจะเคยไปเรียนในโรงเรียนพระคัมภีร์มา แล้ว
They have learned life-changing truths.
ได้เรียนรู้เกี่ยวกับความจริงที่สามารถช่วยเปลี่ยนชีวิตของเขาได้
You know, but after they finish, they never guard those truths in their hearts.
แต่ หลังจากที่เขาเรียนจบไปแล้วนะครับ เขาเองก็ไม่เคยที่จะปกป้องความจริงนั้นเนี่ยให้มันคงอยู่ในหัวใจของเขาตลอด ไป
And so they cannot experience the power of the truth in their lives.
เขาก็เลยไม่สามารถที่จะได้รับประสบการณ์กับความจริงเหล่านั้นในชีวิตของเขาได้
So we're learning this week
แล้วในสัปดาห์นี้นะครับ เราเองก็ได้เรียนรู้
how important it is to protect the things of God in our lives.
ว่าการปกป้องสิ่งต่างๆของพระเจ้าให้อยู่ในชีวิตของเรานั้นถือว่าเป็นเรื่องที่มีความสำคัญมากเลย
We learn about how we must protect our walk with God.
เราได้เรียนรู้กันไปว่าเราเองควรจะ ฝึกนะครับ แล้วก็ป้องกันการดำเนินชีวิตของเรากับพระเจ้า
How we must protect our time with our family.
เราเองจำเป็นที่จะต้องป้องกันในเรื่องการใช้เวลากับครอบครัวของเรา
How we must protect our mind from the world.
หรือว่าเราจำเป็นจะต้องป้องกันความคิดของเราไม่ให้สิ่งต่างๆในโลกนี้มันสอดแทรกเข้ามา
All right, number four today, we'll talk about how we must protect our potential from discouragement.
แล้วในข้อที่สี่นะครับ วันนี้เราอยากจะพูดถึงเรื่องว่าเราจะต้องปกป้องเกี่ยวกับความท้อใจนะครับ และจะทำให้เราไม่ได้ใช้ศักยภาพของเรา
Protect your potential from discouragement.
คือปกป้องศักยภาพของคุณด้วยเนื่องจากว่าความท้อใจมันทำให้เราไม่มีโอกาสได้ใช้ศักยภาพของเรา
You know, there are many things that attacks our potential.
มันมีหลายอย่างมากเลยนะครับ ที่เข้ามาโจมตีศักยภาพของตัวเรา
Many things that paralyzes our potential.
มันมีหลายอย่างที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่มีโอกาสได้ใช้ศักยภาพของเรา
And one of them is discouragement.
แล้วอย่างหนึ่งก็คือความรู้สึกท้อใจ
When even when people, though they may be talented potential people,
ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นคนที่มีความสามารถมีศักยภาพอย่างมากก็ตาม
if they allow discouragement in their hearts,
แต่ถ้าเขายอมให้เกิดความท้อใจขึ้นนะครับ
you know, they cannot walk in the fullness of their potential.
เขาก็ไม่สามารถที่จะใช้ศักยภาพของเขาได้อย่างเต็ม ที่
And I know so many talented people
ผมเองก็ได้รู้จักกับคนที่มีความสามารถ มากมาย
who are not using their potential because they have given up because of discouragement.
ที่ทุกวันนี้ไม่ได้ใช้ศักยภาพของตัวเองนะครับ เขาถอดใจยอมแพ้ไปแล้ว เพราะว่าเขารู้สึกว่าแบบมันไม่มีกำลังใจที่จะทำต่อ ไป
And, and I would say this, that discouragement is a virus to your potential.
ผมก็อยากจะบอกนะครับว่าความรู้สึกท้อใจเนี่ยมันจะเป็นไวรัสที่กัดกินศักยภาพของ คุณ
That's why I'm saying you must protect your potential from discouragement.
และนี่คือเหตุผลที่ผมบอกว่าคุณจำเป็นต้องปกป้องศักยภาพของคุณจากความท้อใจเอาไว้
You know, the devil knows your potential.
เพราะมารมันรู้ว่าคุณเองเนี่ยมีศักยภาพ
Both the natural potential God has given you and your spiritual potential.
ไม่ว่าจะเป็นศักยภาพทางฝ่ายร่างกายนะครับ ที่พระเจ้าได้มอบให้กับคุณ แล้วก็รวมไปถึงศักยภาพทางฝ่ายวิญญาณที่พระเจ้าเองได้ทรงจัดเตรียมให้กับคุณ ด้วย
But he will do everything he can to discourage you.
ดังนั้นมันจะพยายามทำทุกอย่างเท่าที่มันจะทำได้เพื่อจะให้คุณรู้สึกหมดกำลังใจ
You know, discouragement is a huge problem in the body of Christ today.
เพราะว่าการรู้สึกหมดกำลังใจมันเป็นปัญหาใหญ่มากเลยนะครับ ในพระกายพระคริสต์ทุกวัน นี้
There are many Christians who are discouraged today.
ก็มีคริสเตียนนะครับที่รู้สึกท้อใจในวัน นี้
Once upon a time, they used to be a, a, a Christian full of zeal,
ก่อนหน้านี้เขาเคยเป็นคริสเตียนที่เต็มไปด้วยความร้อนรน เต็มไปด้วยความกระตือรือร้น
full of dreams and visions.
เต็มไปด้วยความฝัน แล้วก็เต็มไปด้วยนิมิต
But today, they're just sitting in a corner, discouraged.
แต่ในวันนี้เนี่ยรู้สึกว่า อด อ่า มันเหมือนกับว่าหมดอะไรตายอยากนะครับ หมดกำลังใจไม่อยากจะทำอะไรแล้ว
And the devil is having victory in their lives.
แล้วมันก็เลยทำให้มารเหมือนมีชัยชนะในชีวิตของเขา
And, and that's a sad picture
ตรงนี้ถือว่าเป็นภาพที่น่าเสียใจมากเลย นะครับ
because Jesus has won the victory for us.
เพราะว่าพระเยซูจริงๆมีชัยชนะให้กับเราแล้ว
So I want to encourage you, challenge you today.
วันนี้ผมอยากจะหนุนใจคุณแล้วก็ท้าทายคุณนะครับ
Do everything you can with what God has given you to protect yourself from discouragement.
ทำทุกสิ่งทุกอย่างเท่าที่คุณจะทำได้นะครับ ด้วยสิ่งต่างๆที่พระเจ้ามอบให้กับคุณ เพื่อจะปกป้องตัวเองจากความท้อใจนะครับ
Don't stay in that place of discouragement too long.
คุณอย่าไปจมอยู่กับความท้อใจนานเกินไปนะครับ
Fight that discouragement.
ให้คุณต่อสู้กับความท้อใจ
Do everything you can with what God has given you to come out above that discouragement.
คือทำทุกอย่างเท่าที่คุณจะทำได้ด้วยสิ่งต่างๆที่พระเจ้าจัดเตรียมไว้ให้นะครับ คือพยายามที่จะเอาชนะกับความท้อใจนั้นให้ได้
Because when you are discouraged,
เพราะเมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกท้อใจ
your potential will be locked up.
มันก็จะทำให้คุณไม่ได้ใช้ศักยภาพของตัวเอง
In Psalms thirty-one, verse twenty-four, it says,
ในสดุดีนะคะ บทที่ สามสิบเอ็ด ข้อที่ ยี่สิบสี่ ได้บอกว่า
Be of good courage, he shall strengthen your heart, all you hope in the Lord.
จงเข้มแข็งและให้ใจของท่านกล้าหาญเถิดนะ ท่านทั้งปวงผู้รอคอยพระเจ้า
Notice here it says,
เห็นไหมครับ ในข้อนี้บอกว่า
be of good courage,
จงเข้มแข็งแล้วก็กล้าหาญเถิด
and God shall strengthen your heart.
และพระเจ้าจะเป็นผู้ที่เสริมกำลังจิตใจของคุณให้เข้มแข็ง ขึ้น
You know, the Holy Spirit knows that discouragement is dangerous to our lives.
คือพระวิญญาณบริสุทธิ์รู้นะครับว่าความท้อใจเนี่ยมันก็จะเป็นอาวุธชิ้นหนึ่งที่จะทำลายชีวิตของเราได้ เลย
And that's why He has put these truths in the Bible.
แล้วนี่คือเหตุผลที่พระองค์เองก็ได้ใส่ความจริงนี้มาไว้ในพระคัมภีร์
If you do a real little research,
ถ้าคุณเองได้ทำการสำรวจนะ ครับ
uh, you will, you will find that there's so many times God said in so many ways not to be discouraged.
คุณก็จะเห็นว่าพระเจ้าเนี่ยได้พูดเอาไว้บ่อยมากในหลายๆช่องทางเลยว่า อ่า อย่าท้อใจให้เข้มแข็งและกล้าหาญเถิด
And He also gives us reasons why we must not be discouraged.
และพระเจ้าก็ให้เหตุผลกับเราด้วยนะครับว่าทำไมเราไม่ควรจะท้อใจ
And so we have the weapons to fight discouragement that God has given us.
เราจึงมีอาวุธที่จะใช้ในการต่อสู้กับความท้อใจ ซึ่งเป็นอาวุธที่พระเจ้ามอบให้กับเรา
So use these weapons
ใช้อาวุธเหล่านี้นะครับ
to be of good courage.
เพื่อที่เราจะสามารถมีกำลังใจที่เข้มแข็งได้เสมอ
Yes, there are challenges and they're real, and we're not denying them.
คือแน่นอนมันมีปัญหา มันมีความน่าท้าทายเกิดขึ้น แล้วสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันก็เป็นเรื่องจริงนะครับ เราก็ไม่ได้ปฏิเสธว่าเราไม่เคยเจอกับอะไรแบบ นั้น
But the tools, the weapons, the anointing that God has given us is greater than these things.
แต่ว่าเครื่องมือหรือว่าอาวุธหรือว่าการเจิมที่พระเจ้าให้กับเราเนี่ย มันมีอานุภาพที่ร้ายแรงมากกว่าสิ่งเหล่า นั้น
And many people are stuck in their life because they've allowed discouragement to come into their hearts.
แล้วหลายๆคนเองก็เห็นว่าชีวิตตัวเองไม่ก้าวหน้าเป็นเพราะว่าเขาปล่อยให้ความท้อใจเนี่ยเข้ามากัดกินจิตใจของเขา
That's why I say the discouragement is a virus.
ผมก็เลยบอกว่าความท้อใจมันเป็นไวรัสนะ ครับ
And, and this is one of the reasons, even in our relationships, we must encourage one another.
และนี่ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะครับว่าในความสัมพันธ์ของเราเราต้องคอยให้กำลังใจซึ่งกันและกันไว้ เสมอ
You know, in our families, we must encourage one another.
และในครอบครัวของเราเองเราก็ควรจะให้กำลังใจกันไว้ เสมอ
You know, as brothers and sisters in Christ,
ในฐานะของพี่น้องในพระคริสต์ นะครับ
you know, we must encourage one another.
เราเองก็ควรจะคอยให้กำลังใจกันเสมอ
You know, but another thing that we need to really understand
และอีกอย่างหนึ่งนะครับที่เราเองจำเป็นจะต้องเข้าใจ
is that even if no one encourages us,
ถึงแม้จะไม่มีใครมาให้กำลังใจเรา
we must learn to encourage ourselves in the Lord.
เราก็ควรจะต้องเรียนรู้ที่จะให้กำลังใจตัวเองในองค์พระผู้เป็นเจ้า ด้วย
You know, it is our responsibility.
เพราะตรงนี้ก็ถือว่าเป็นความรับผิดชอบของเรา
And I'm not saying you have to wait for somebody to encourage you.
ผมไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องไปรอให้ใครสักคนหนึ่งมาให้กำลังใจกับคุณ
All right? We can encourage ourselves in the Lord, in the presence of God.
เพราะว่าเราเองสามารถที่จะให้กำลังใจกับตัวเราเองนะครับ ในถ้อยคำของพระเจ้าและในการทรงสถิตของพระองค์
And I believe this is what this psalmist is talking about.
และผมก็เชื่อนะครับว่านี่ก็คือสิ่งที่ผู้เขียนสดุดีได้พูดถึงเอา ไว้
You know, he's not just talking to other people.
คือเขาไม่ได้พูดถึงคนอื่น เท่านั้น
You know, he's talking to himself.
แต่เขากำลังพูดกับตัวเองอยู่
Be of good courage.
บอกว่าจงเข้มแข็งเถิด
He shall strengthen your heart.
และมีใจที่กล้าหาญเพราะพระองค์จะคอยเสริมกำลังให้กับเรา
All you hope in the Lord.
แล้วก็ความหวังของท่านนั้นอยู่ในพระเจ้า
You know, once a person allows discouragement to enter his heart,
เพราะเมื่อคนคนนั้นเนี่ยยอมให้ความท้อใจเนี่ยมันอยู่ในจิตใจของ เขา
you know, he cannot move on in the things that God has for him.
มันก็จะทำให้เขารู้สึกไม่มีแรงนะครับ ที่จะก้าวเข้าไปสู่สิ่งต่างๆที่พระเจ้าเตรียมให้กับ เขา
And I'm telling you, all of us will go through seasons of discouragement.
และผมอยากจะบอกคุณเลยนะคะว่าเราทุกคนมีโอกาสที่จะเจอกับเรื่องของความท้อใจได้
We'll have situations that happen that will try to discourage us.
มันเป็นไปได้ที่บางสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะทำให้เราเริ่มรู้สึกท้อใจ
But we have been given everything
แต่อย่าลืมนะคะว่าพระเจ้าได้ให้ทุกอย่างกับเรา
to have courage in our hearts.
ที่เราสามารถจะมีกำลังใจที่เข้มแข็งขึ้น ได้
And we must take advantage of these things
แต่เราเองจำเป็นที่จะต้องฉวยประโยชน์จากสิ่งเหล่านี้ด้วย
and protect your potential,
แล้วก็นำมาใช้เพื่อจะปกป้องศักยภาพ ของคุณเอง
you know, from discouragement.
จากความรู้สึกท้อใจ
I hope that you're encouraged today by this.
ผมก็หวังว่าวันนี้เนี่ยคุณเองจะได้รับกำลังใจที่เข้มแข็งขึ้นด้วยความจริงนี้
No matter what, keep moving forward.
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ก้าวต่อไปข้างหน้านะ ครับ
God is with you.
พระเจ้าอยู่กับคุณเสมอ
He will strengthen you.
และพระเจ้าจะคอยเสริม กำลังคุณ
Put your hope and trust in the Lord.
อยากจะให้คุณเนี่ยวางใจแล้วก็หวังใจในพระเจ้า
Don't be discouraged.
อย่าท้อใจนะครับ
But thank you for joining us.
ขอบคุณมากเลยนะครับ ที่วันนี้มาศึกษาพระคัมภีร์กับเรา
We declare that you'll have a blessed day today.
เราขอประกาศว่าวันนี้จะเป็นวันที่เต็มล้นไปด้วยพระพรของ พระเจ้านะครับ
And we'll see you again tomorrow.
แล้วพรุ่งนี้เราจะกลับมาพบกันใหม่นะครับ